สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องเล่าเขาและคุณนะคะ ซึ่ง ใน EP นี้หลายๆคนอาจจะถูกดึงดูดมาจากเลข EP คลิปก็ดีนะคะ หรือหัวข้อคลิปก็ดี หรือหน้าปกคลิปก็ดีนะคะ อยากให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ในส่วนของคำทำนายในการเปิดไพ่ในการอ่านไพ่ของโบค่ะ เป็นการเปิดแบบภาพรวมนะคะ มันเป็นพลังงาน random เนาะหรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่า collective ก็ได้แล้วแต่เอาที่เราสะดวกนะคะ ในส่วนของเรื่องเล่าเขาและคุณค่ะ โบจะเปิดไพ่ทั้งหมด2สำรับด้วยกันนะคะสำรับสีดำแล้วก็สีชมพูนะคะ ในส่วนนี้เป็นการเช็ค energy เช็คพลังงานนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาใกล้ๆ หรือมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะคะ ก็เบื้องต้นเราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 8 ใบ ฝั่งละ 8 ใบ ฝั่งคุณ 8 ใบ ฝั่งเขาเปิด 8 ใบนะคะ ในการอ่าน นะเป็นคลิปสั้นๆค่ะ ไม่ได้ยาวมาก เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องกันไว้นะคะ กดติดตามแบบสั่นกระดิ่ง กดถูกใจคลิปวิดีโอกันไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยเน้นดึงดูดพลังงานด้านดีไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปเนาะ ก็ลองดูกันก่อนนะคะ ก็ลองเช็ค energy เช็คพลังงานก่อนเนาะอ่ะในส่วนนี้ของเขานะคะ เป็นไพ่สีดำ2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 นะคะ ฝั่งเขา 8 ใบ ฝั่งคุณ 8 ใบเช่นเดียวกันนะคะ ฝั่งคุณจะเป็นไพ่สีชมพูนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาฟังคำใบ้ ฟังสถานการณ์ ฟังสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันเนาะ 3 4 5 6 7 8 แล้วก็9 8 ใบเนาะขออภัยค่ะ 8 ใบ 8 ใบ ในส่วนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า วันนี้ไพ่จะบอกอะไรในส่วนของเรื่องเล่าเขาและคุณนะคะ ขอดูพลังงานฝั่งเขาหน่อยนะคะ เขาคือใครนะคะ คนคนนี้เขาคือใครนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีที่เป็นธาตุไฟได้ เช่นคนที่เกิดในราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่เกิดในวันเสาร์วันอาทิตย์ได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของความเป็นตัวเขาค่ะเบื้องต้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลข1เยอะๆนะ เช่นคนที่เกิดวันที่1นะคะ10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ21 31นะคะ เลขท้ายประจำตัวประชาชนทะเบียนรถทะเบียนบ้านติดเลข1แต่ว่าเห็นมีความ มี passion ในตัวเขาช่วงระยะนี้พอสมควรนะคะ คนคนนี้อันดับแรกเลยสิ่งที่รู้สึกถึงความเป็นคำใบ้ผ่านหน้าไพ่เนี่ยณตอนนี้เขาก็น่าจะกำลังมี passion กับสิ่งอะไรบางสิ่งบางอย่างณตอนนี้นะคะ ในช่วงระยะเวลา 1 ชั่วโมงเนี่ย 1 ชั่วโมง 1สัปดาห์นะ1เดือนที่ผ่านมาอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้1วัน1สัปดาห์1เดือนที่ผ่านมานี่ก็เป็นไปได้ นะคะ อันนี้คือเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยว energy หรือลัคนาราศีเดี๋ยวเราจะบอกเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วเจอเนาะในส่วนของตัวคุณค่ะ ตัวของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุไฟเช่นเดียวกันนะคะ เช่นคนที่เกิดลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีความเป็นเสาร์อาทิตย์เช่นเดียวกัน หรือถ้าไม่ใช่นะคะ ราศีดังกล่าว อาจจะหมายความว่าคุณกับเขา ถ้าคุณเป็นดิน เขาก็เป็นดิน ถ้าคุณเป็นธาตุไฟ เขาก็เป็นธาตุไฟได้ ถ้าคุณเป็นธาตุน้ำเขาก็เป็นธาตุน้ำได้ ถ้าเขาเป็นธาตุลม คุณก็เป็นธาตุลมได้ มีความเหมือนกันในลักษณะของ ธาตุอะไรแบบนี้ หรือ ตัวเลขในชีวิตนะคะของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิด ในตัวเลขดังกล่าวนี้นะคะ ซึ่งมีเลข5เยอะๆ เช่นคนที่เกิดวันที่5 15 25 นะคะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เลขทะเบียนรถทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ย เลขท้ายเบอร์มือถือติดเลข5เยอะๆนะคะ ฝั่งคุณกับฝั่งเขา energy ต่างกัน ต่างกันตรงที่ฝั่งคุณได้5ไม้เท้านะคะ ช่วงนี้โบรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะ อยู่กับสังคม อยู่กับบริวาร อยู่กับคนรอบตัวค่อนข้างเยอะนะคะ เช่นญาติพี่น้อง พี่สาวน้องสาวพ่อแม่ หรือหมายความว่าเพื่อนก็ได้ หรือคุณอาจจะเพิ่งมีปัญหาขัดแย้งกับใครมาก็ได้ เพิ่งมีปากเสียงกับใครมานะคะ เพิ่งจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าใจผิด หรืออาจจะหมายความว่าอาจจะมีปัญหาวุ่นวายนะคะ เกิดขึ้นในใจคุณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบริวารหรือคนรอบตัวใกล้ตัวมา เมื่อช่วง 5 วันที่ผ่านมา 5 สัปดาห์ที่ผ่านมา หรือ 5 ชั่วโมงที่ผ่านมาแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้คือพลังงานฝั่งคุณที่นี่ขอดูพลังงานฝั่งเขาเพิ่มเติมนะคะ พลังงานฝั่งเขาเพิ่มเติมคืออะไรนะคะ มีพลังงานของความเป็นคนธาตุดินด้วยเช่นเดียวกัน คนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร สิ่งที่เป็นฝั่งเขาค่ะ โบรู้สึกได้ว่าคนคนนี้ กำลัง มี passion กับ งาน กับเงิน หรือสถานการณ์บางสถานการณ์ที่ตัวเขาเนี่ยอยากจะควบคุม control มัน แล้วมันรู้สึกว่ามันกำลังทำอยู่อะค่ะ อยากจะทำให้มันดีที่สุด เช่น เขาอาจจะเป็นคนที่เพิ่งจะลาออกจากงาน เพิ่งจะออกจากงาน แล้วกำลังบริหารเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน กำลังเคลียร์เรื่องการเงินใหม่ กำลังวางแผนชีวิตใหม่อะไรใหม่แบบนี้ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะหมายความว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เขาก็เลยต้องตั้งใจนะคะในการหาเงินตั้งใจในการทำงาน มี passion เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นในลักษณะของกรณีอื่นหรือสิ่งอื่น นั่นหมายความว่าเขากำลัง balance นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างใครคนใดคนหนึ่งกับ งานหรือเงินอยู่แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบ สีแดง สีส้ม สีเขียว สีกรม แบบนี้ก็เป็นไปได้ เสื้อผ้าเขาอาจจะชอบใส่เสื้อผ้าสีประมาณนี้นะคะ หรือเน้นไปที่สีกรม สีแดง นะคะ แล้วก็ มีความเป็นคนที่ณตอนนี้เหมือนโฟกัสเรื่องเงินนะคะให้ความสำคัญกับเรื่องเงินนะทีนี้เรามาดูพลังงานฝั่งคุณกันบ้างนะคะ พลังงานฝั่งคุณเป็นไพ่ควีนดาบนะคะเป็นราชินีถือดาบ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นลัคนาราศีธาตุลมได้เช่นเดียวกันนะคะมิถุนตุลกุมอะไรแบบนี้ได้ คนที่เกิดวันอังคารได้นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันศุกร์อย่างเงี้ยได้ โบแอบเห็นว่าคุณกับเขา มีความคิดหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ตรงกันนะคะคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะแล้วก็ เหมือนชีวิตคุณนะมันจะต้องแบบมันมี ภาระหรือมีอะไรค่อนข้างเยอะ มีอะไรที่คุณแบบมีเป้าหมายของคุณที่มันชัดเจนแล้วก็มันก็เด็ดขาดแล้วว่าฉันต้องการสิ่งนี้ฉันต้องการแบบนี้ฉันต้องการแบบนั้นแต่เหมือนอารมณ์ฝั่งเขาอะมันเป็นอารมณ์ของคนที่ เหมือนพยายามเพื่อที่จะ ให้คุณเข้าใจ นะคะในสิ่งที่เป็นเขาแต่เหมือนคุณอะเหมือนแบบไม่ได้รับฟัง อะไรที่มันเกิดขึ้นจากการสื่อสารหรือการ take action ฝั่งเขานะคะโบไม่รู้ว่าคุณก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรกันหรือพูดอะไรกันแล้วทำให้คุณเองต้องค่อนข้างที่จะเฟียดฟาดนะคะกับความเป็น คนในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาพอสมควรนะคะจากไพ่สี่ใบทีนี้ขอดูพลังงานเขาเพิ่มเติมค่ะว่าณตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงณตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ไพ่สี่ดาบค่ะ แล้วคุณล่ะคะคิดและรู้สึกกับเขายังไง ไพ่ High Prince นะคะอันดับแรกเลย นะ ถ้าถามว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงมันเป็นความรู้สึกในลักษณะที่ว่า ตัวของเขาเองอะ เหมือนคิดถึงคุณ ต้องการคุณ หรืออยากทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณแต่ ไม่ทำเลือกที่จะไม่ทำ เลือกที่จะอยู่นิ่งๆ เฉยๆคิดถึงคุณในพื้นที่ของเขา หรือพยายามอยู่นิ่งๆที่สุดไม่ take action อะไรใดๆ เพราะตัวของเขาเองอาจจะหมายความว่าตัวของเขาเองอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ไม่เต็มที่อยู่แล้วอะเลยไม่อยาก take action อะไรอะด้วย energy ฝั่งคุณมันเป็นHigh Prince เกิดขึ้นนะคุณอาจจะเป็นคนที่อ่านไพ่ได้ดูดวงได้มีเซนส์หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่สิ่งที่คุณรู้สึกกับเขาอะมันรู้สึกในเชิงที่แบบว่าคุณก็รู้สึกได้ว่าเขาก็ไม่พยายามอะไรเหมือนกัน คุณรู้สึกดีกับเขาแต่ คุณก็รู้สึกก้ำกึ่งเหมือนกันว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปทางซ้ายดีหรือมันจะไปทางขวาดีหรือมันจะเอายังไงหรืออะไรใดๆนะคะคุณก็กำลังแบบคุณเหมือนคุณใช้เซนส์ของคุณนำทางในความสัมพันธ์นี้โดยเฉพาะเลยอะ ขอดูพลังงานของฝั่งเขาเพิ่มเติมในความรู้สึกที่เขามีกับคุณค่ะ พลังงานไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนได้นะคะ ราศีมีน ราศีกุมอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ รักค่ะ มันเป็นความรัก มันเป็นอะไรที่แบบรักหวังดี รู้สึกดี แต่ทำอะไรมากไม่ได้ แต่ทำอะไรมากไม่ได้ ไม่รู้เพราะอะไรนะ ขอดูพลังงานไพ่ฝั่งคุณเพิ่มเติมนะคะ อุ้ยคุณน้องคู่ดูดิ ดูไพ่ดิ แอบถอนหายใจ เห็นไพ่แบบนี้แล้วแบบแอบถอนหายใจ แต่มันไม่ใช่ energy หรือพลังงานที่มันแย่นะคะ คุณทั้งคู่รักกัน ในที่เนี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วมาดู หรือเป็นคนที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างรู้อยู่แล้วว่าคุณรักกัน คุณก็รู้สึกได้ว่าเขารักคุณ เขาก็พยายามทำให้คุณได้รู้แหละว่าเขาก็รักคุณ เขามีคุณ มันเป็นความรู้สึกที่มันตรงกัน มันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบลับๆ แต่ฝั่งคุณอะยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิด 100% เพราะว่าคุณดูสถานการณ์หรือคุณอาจจะกำลัง เคลียร์กับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณอยู่ ซึ่งตัวของเขาเองก็แอบดูคุณอยู่เงียบๆนะคะ แบบนี้ก็ได้ นะ ทั้งคู่รักกันค่ะ ไพ่บอกชัดเจนว่าทั้งคู่รักกัน ทั้งคู่รักกัน มันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่มีใครคิดร้ายต่อกัน มันไม่ใช่อารมณ์ของคนคิดร้าย เขารักคุณ คุณก็รักเขา มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่ามันเหมือนกัน ต่างคนต่างให้ พยายามให้ แล้วก็พยายามรับที่เท่ากัน แต่ณตอนนี้บางสิ่งบางอย่างที่เขามี เขาอาจจะ cover คุณไม่ได้ offer ให้กับคุณไม่ได้ คุณก็เลยเหมือนแบบดูแบบ รู้สึกลังเลว่าจะไปซ้ายหรือจะไปขวาดีแบบนี้ก็เป็นไปได้ที่นี้ขอดูเพิ่มเติมในส่วนพลังงานในส่วนนี้ค่ะว่า เขาคิดที่จะทำอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ เขาคิดที่จะทำอะไรกับคุณไหมไพ่หนึ่งสี่เหรียญนะคะ คิดค่ะเขาคิดพลังงานไพ่ของคุณเป็นไพ่ แล้วคุณคิดที่จะทำอะไรกับเขา คนนี้เขาเป็นคนขี้หึงนะ เขาดูเป็นคนขี้หึงแล้วเขาก็ดูเป็นคนเหมือนแบบว่าอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะ นะคะถ้าถามว่าเขาจะทำอะไรกับคุณต่อไปหรือเปล่า เขาก็จะทำให้คุณได้รู้ค่ะว่า เขายังอยู่ตรงเนี้ยต่อให้เขาแบบ เหมือนคนไม่ได้ทำอะไรแบบเยอะแยะนะคะเนี่ยไพ่สี่ดาบไพ่นี้สี่เหรียญอีกเขาอาจจะมีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลข4เยอะๆนะคะเช่นคนที่เกิดที่4 14 24อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมีเลขเบิ้ล44ในชีวิตเยอะๆเพราะมันมีเลข4ติดมาค่อนข้างเยอะเขาก็จะอยู่ในพื้นที่ของเขาอะค่ะเขาก็จะหวงเฝ้าดูคุณ เหมือนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในพื้นที่ของคุณรอสัญญาณจากคุณเท่านั้นส่วนฝั่งคุณก็น่าจะเป็นฝ่ายที่จะ take action หรือส่งสัญญาณให้เขามากกว่าเช่นถ้าคุณคิดถึงเขาคุณก็จะบอก นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เขาคิดถึงคุณ เหมือนเขาก็จะพยายามทำให้คุณรู้แหละว่าเขาคิดถึงคุณ แต่ว่า มันเป็นอารมณ์ของคนที่เหมือนแบบว่าเขายังอยู่ตรงเนี้ยนะ แต่เหมือนคุณนะเดินห่างจากเขาไปหรือคุณไปโฟกัสที่อะไรสักอย่างอยู่ นะคะ มันเลยทำให้คุณอยู่ในมันเลยทำให้เขาอยู่ใน moment ของคนสี่เหรียญ นะคะ เหมือนคุณแบบไปโฟกัสหรือพยายามแบบไปทำอะไรกับสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรักอยู่ มันทำให้เขาได้แบบเป็น moment ของคนที่แบบนั่งรออะไรอย่างเงี้ย รออะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณ หรือรอคอยการแสดงออก รอแค่ คุณทักมา เหมือนรอให้คุณทักมาหา รอให้คุณบอกคิดถึง รอให้คุณแบบบอกมาเจอนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาอาจจะทำอะไรในลักษณะนี้มากไม่ได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า หรือคุณอะยังไม่ได้ให้สเปซเขาแบบ 100% ในฐานะของคนรักกันแบบนี้หรือเปล่า คุณยังไม่ได้ให้เขาเข้ามาในเส้นของคุณเยอะเกินไปหรือเปล่า มันเลยเป็นการแบบอารมณ์เหมือนคนรอสัญญาณอะทีนี้เขาจะทำอะไรกับคุณไหม ไพ่ The Star ขึ้นนะคะ ฝั่งเขา นะเขาอาจจะเกิดราศีกุมก็ได้เนาะคนนี้เนาะ ฝั่งคุณค่ะ แล้วคุณจะทำยังไง คุณจะไม่ทำอะไร คุณคิดเยอะคิดมากนะช่วงเนี้ย คุณอาจจะคิดเยอะคิดมาก ถ้าถามว่าเขาทำอะไรไหม เหมือนเขาจะทำให้คุณสนใจเขา เหมือนเขาอะจะทำให้คุณสนใจเขา และเขาจะทำให้คุณรู้ด้วยว่าเขาก็ยังสนใจคุณอยู่ คุณคือคนที่เขาแบบยังสนใจอยู่ ยังมีอิทธิพลในชีวิตของเขา ต่อให้ณวันนี้โบไม่รู้ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ของใคร มันมีการแบ่งสเปซอย่างชัดเจนเลยค่ะว่า เรารักกันนะ เราแบบนี้แบบนี้นะ ความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งคู่อ่ะ มันไปด้วยกันต่อได้นะ แต่ณตอนเนี้ย ลองดูว่าถ้าเกิดว่า ฉันต้องการแบบนี้แบบนี้ เธอจะยอมรับในตัวฉันได้ไหม เหมือนฝั่งคุณเป็นคุณยื่นข้อเสนอแบบเนี้ย นะคะ มันมีอารมณ์ของคนที่คิดเยอะนะคะ แต่เขาก็ยังโฟกัสที่คุณอยู่ ที่นี้ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร คิงเหรียญ อุ๊ย คุณโบรู้สึกว่าเขารักคุณจริงๆนะคนเนี้ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไร เขาก็ยังอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายเลือกถอยห่าง หรือมีสเปซกับเขา เขาก็ยังจะรอคุณอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าคุณจะ ไปใช้ชีวิต นะคะ ไปล้านลาไปหาเงินหาทองหรือไปมีความสุขกับชีวิตตัวเองมากแค่ไหน เขาก็ยังมีความรู้สึกมั่นคงและยังรอคอยคุณอยู่ตรงนี้ เขายังรอเหรียญตรงนี้อยู่ รอให้คุณแบบ เขายังมองว่าคุณคือสิ่งที่พิเศษ ยังมองว่าคุณคือของขวัญ ยังมองว่าคุณคือคนที่ สำคัญสำหรับเขา ขณะที่โบอ่านไพ่โบมีความรู้สึกแบบ โบอยากร้องไห้อะโบไม่รู้ว่า มันเป็น energy ฝั่งเขา มันไม่ใช่ มันเป็นพลังงานฝั่งเขาที่ทำให้โบรู้สึกแบบอยากจะร้องไห้ มันไม่ใช่พลังงานฝั่งคุณ มันเป็นพลังงานฝั่งเขา โบรู้สึกถึงความรอคอยหรือความพร้อมอะไรบางสิ่งบางอย่างฝั่งเขา เหมือนเขายังไม่พร้อม อยากทำอะไรเพื่อคุณแต่เขาทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่มีความต่างจากเขาค่อนข้างเยอะจากที่เห็นพลังงานหน้าไพ่นะคะ คุณมีทั้งเงิน มีทั้งความรู้สึก มีทั้งความเพียบพร้อมทางความรู้สึก มี energy ที่ดีๆ มีอะไรที่ดีๆ คุณเป็นทั้ง queen คุณเป็นทั้งคนที่แบบ คือแบบคุณอะไพ่คุณนั่งบัลลังก์ค่อนข้างเยอะ นะคะ มีมงมีม้า มีอะไรแบบเพียบพร้อมแล้ว แต่เหมือนเขาแบบยังไม่ได้เพียบพร้อมเท่าคุณ หรือยังไม่ได้มีเท่าคุณอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นอารมณ์ของคนที่แบบเหมือนรอคุณในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็ เคารพในการตัดสินใจของคุณ แล้วก็ให้ในสิ่งที่คุณต้องการนั่นก็คือสเปซ เขารักคุณ ถึงขั้นที่แบบ คือมันเป็นความรักที่มองคุณในแง่ดีหมดเลย ไม่มีอะไรที่ ไม่ได้รู้สึกว่าการแสดงออกหรือการกระทำของคุณมันเป็นการเห็นแก่ตัว หรือว่าเป็นการรักตัวเองมากเกินไป หรืออะไรใดๆ เขาเข้าใจหมด เขามีเหตุและผลมากๆนะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรนะคะ เชื่อเถอะว่าพอถึงเวลาแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะติด เขาจะไม่ ถ้าเกิดว่าไม่ได้คุยกันนะ คุณกับเขามันจะมีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ ขออภัยค่ะ ในช่วงเวลาเนี่ย หลังจากเนี้ย หลังที่คุณดูไพ่นะ อาจจะเป็นช่วงเดือน4 ช่วงเดือนเมษา ไม่รู้ว่าคุณมาดูตอนไหนนะ อาจจะเป็นช่วงเดือนเมษา อาจจะเป็นช่วงเนี่ย หลังจากเนี้ยที่คุณมารับฟังคลิปเนี้ย 4 ชั่วโมง 4 วัน หรือ 4 สัปดาห์ถัดไป นะคะ มีโอกาสที่จะได้พูดคุย ได้เจรจา ได้สื่อสาร นะคะ ทั้งคู่เลย คุณก็ ยัง เมื่อคุณพร้อม กับตัวเอง หรือคุณรู้สึกว่าคุณแข็งแรงดีแล้วที่จะเข้าใจสถานการณ์ต่างๆ คุณกับเขาก็จะได้เจอกัน ก็จะได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม มันเป็นอารมณ์ของคนที่ต่อให้รักกันมากแค่ไหนอ่ะ มันมีปัจจัย หลายๆเรื่องในชีวิตที่มันแบบ มันยังเข้ากันไม่ได้อ่ะ หนึ่งอาจจะครอบครัวคุณครอบครัวเขาที่มันแตกต่างกัน สองหน้าที่การงานที่แตกต่างกัน สาม คุณกับเขาอายุที่มันอายุต่างกันมากๆนะคะ สี่ นะ คุณอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนมีชีวิตคู่มาก่อนมีนู่นนั่นนี่มาก่อน แล้วคุณเข้าใจชีวิตมากๆเข้าใจมากกว่าเขา อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอารมณ์แบบอย่างเงี้ย เขาดูเป็นคนขี้หึงนะจากไพ่มันเป็นไพ่แบบไพ่อารมณ์แบบไพ่แบบ ไพ่ของคนแบบขี้หึงแต่แบบทำอะไรไม่ได้ขี้หวงแต่ว่าทำอะไรไม่ได้มี passion กับคุณมากๆแต่ว่า ทำอะไรไม่ได้นะคะก็ประมาณนี้โบไม่รู้ว่ามันเป็น เรื่องราวของใครนะคะใครอยากจะลองเคลมในส่วนนี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าเจอสถานการณ์ประมาณนี้อยู่ไหมนะแล้วก็ ดูในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะใดๆนะคะอยาก จะดูเพิ่มเติมเนาะคิดว่ามันเป็นเรื่องของตัวเองแล้วอยากจะดูเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้แล้วก็บอกนะคะว่ามาจากคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ